กดดันเลยเรื่องนี้เนาะ
อืม
กดดันอย่างที่ผมบอกก็คือ ผมต้องมาทำการบ้านใหม่หมดเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่หนึ่งผมไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย
อืมอืม อือ ๆ ๆ
เออเหลืออีกสองสองคิวสุดท้ายครับอาทิตย์หน้าครับ
อา อา ก็จะสบาย <chuckles> เออ มี มี มีได้ถามแบบอากงอาการพี่อ๋อมไหมคะว่า เออ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยเพราะเห็นแบบในข่าวคือมันดูค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน
ก็อย่างที่ทางช่องเขาประกาศครับว่าแกมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจอะไรเงี้ยผมก็มีมีถามกันบ้างครับก็ก็มีถามทั้งทางเอ่อเพื่อนๆที่สนิท
อืม อืม อืม
แล้วก็เอ่อ story ผมก็ tag ไปให้ก็ก็คุยกันในนั้นอ่ะ
อืม อืมๆแต่แต่พี่อ๋อมยังโต้ตอบกับเราตลอดเวลา
เอ่อพี่อ๋อมก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแบบ ใช่ก็ปกตินะฮะแกแกก็
อืมๆ
น่าจะยังอยู่โรงพยาบาลครับ
อืมๆ
น่าจะยังอยู่โรงพยาบาล
อืม แต่ก็แค่อาจจะมีปัญหาเรื่องอาการ การออกเสียง หรืออย่างงี้เนาะ ถ้า ถ้า ถ้าอย่างที่บิ๊กเอ็มบอก
ผมไม่ได้ไม่ได้คุยกันแบบใช้เสียงอ่ะก็ก็จะ
โทรศัพท์อืมๆ
ก็คือแบบแชท
ก็จะ text text ใช่
กัน
อื
text หากันมากกว่า
ม ๆ ๆ ๆ แต่อาการก็น่าจะดีขึ้น
ผมว่าน่าจะดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าโอเคอะอาจจะดีขึ้นแต่ว่าพอมาถ่ายละครมันมันใช้
อืม
energy เยอะมาก
อืม ๆ ไม่ได้พักผ่อนด้วย
อาจจะกระทบ
ใช่
อืม
ใช่มันก็โอเคพี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมผมลุยให้เองสามตอนสุดท้ายไม่เป็นไร
อืม
พี่เขาฝากเขาฝากอะไรมากับเราบ้างไหม
โอ้แกก็ขอบคุณมากๆเลยครับพี่อ๋อมก็ขอบคุณมาก
อืม อา ล่าสุดค่ะ บิ๊กเอ็ม ขา
พี่แกมค่ะคลิปใน TikTok เหมือนแบบว่า
มีคลิปคลิปหนึ่งออกมาค่ะใน TikTok ค่ะ เขาบอกว่าเฮ้ย คนโฟกัสผิดจุดแล้วค่ะพ่อ ตอนพ่อไปร้องเพลง
ๆคลิปอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน
เอ
อันนี้ค่ะ
อ มันมันตกใจอะ
เอาของ แฟนคลับผมโพสต์
ใช
เอ่ อมันเกิดอะไรขึ้นไหน
มันมันเป็นคนไปโฟกัสโฟกัสตรงนี้ของเรา
ลหนูเล่าซิคุณบิ๊กเอ็ม
อ๋อคือ จะบอกว่า <laughs> ชุด
<laughs> เราคนเอง
โอ้โห ผมผมเห็นแล้วแหละผมเห็นแล้วแหละ
เออ
เออ
แต่ก็อืมก็ขำๆไปแต่ว่า
อืม
คือจะบอกว่าชุดชุดเนี้ยผมผมไม่ได้เป็นคนเลือก
เออ
เออ
คือทุกงานอ่ะผมจะมีสไตลิสต์ประจำตัวอยู่
อืม
อืม
แล้วแล้วก็เขาก็ส่งมาว่าอ่ะงานนี้ใส่ชุดนี้ดิ
อืม
งานนี้ใส่แบรนด์นี้ดิ
อืม
พอผมเห็นชุดนี้ผมก็คือพอเวลามันอยู่ในโมเดลอ่ะ
เออ
มันมันมันก็โอเคไง
อ่า
อืม
มันก็มันก็ดูไม่โป๊อ่ะมันก็ไม่ได้แบบว่าจะมาเห็นตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่าง
อืม ๆ
อืม
เงี้ยเนาะ
อืม
ผมก็อ่าโอเคแล้วมันก็เป็นแบรนด์ดังด้วยผมก็
อืม
โอเคพี่เดี๋ยวผมใส่ชุดนี้
อืมซึ่งซึ่งเอ่อ
แล้วตอนที่เราลองใส่ไปตอนที่เราแบบส่องกระจกส่องกระจกเราเห็นไหมว่าเออ
เราเราไม่ได้มีการ fitting เลยเพราะว่าชุด
อา
เออ
จะมาส่งส่งเอ่อประมาณเที่ยงเที่ยงก่อนวันงาน
ก็คือ ใส่เลยไม่ได้แบบดู
อืม
ก็คือจะจะ fitting แล้วก็ออกไปงานเลยอย่างเงี้ย
ไม่ได้เช็ค
อืม แล้วพอ
อืม
ใช่ครับ
เราใส่ปุ๊บ เรารู้สึกว่ามันแน่น มันรัด หรือว่าอะไรไหมคะ ตอน
คือชุดนั้นน่ะเอ่อมันจะ มันจะเหมือนชุดชุดชุดหมี
อ
คือต้อง
อืม
า
ใส่ขึ้นมาแล้วก็รูดซิปถึงนี่
อา แสดงว่ามันรั้ง
เอ่อมันไม่รั้งนะครับแต่พอพอ
อืม
หรือผ้ามันเป็นแบบว่า
เออ ผ้า หรือผ้ามันเป็นผ้า
ผ้ามันลื่นลื่น
ผ้าออกกำลัง
ผ้าผ้ามัน
ลื่นหรือยังไง
กาย
จะเป็นมันจะเป็นยืดยืดเหมือน
อ่า
เอ่อเหมือนผ้าพันคอเหมือนไหมพรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม อื
มันจะมีความยืดยืดหน่อย
มมันมันไม่มีทรง
แล้วเรารู้ตัวไหมอ่ะหรือว่าเพิ่งมารู้ตัวตอนที่มันเห็นเป็น
อืม
ตอนเห็นเห็นคลิปแล้วหรือไง
รูป
ผมก็ผมก็ตกใจเหมือนกันตอนตอนใส่ว่าอืมทำไมมันมันบวมเป็นพิเศษ
<laughs> แล้วเรามีวิธีป้องกันไหมคะ พอแบบเออ
ก็พยายามดึงเสื้อลงพพยายามดึงเสื้อเพราะว่าเสื้อมันตัวใหญ่อยู่แล้ว
มันขึ้นเวทีแล้วอะไรอย่างเงี้ย อื
อื
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่าเราต้องใส่ปุ๊บแล้วเราต้องออกไปงานเลย
เออเออ อืมอืม
อย่างเงี้ยก็พยายามดึงลงแต่พอเวลาเราร้องเพลงมันก็จะยกขึ้นไง
มันก็ยกมือขึ้น
เยอะขึ้น
มันก็จะเป็นอย่างที่เห็นใน
เออ
แล้วพอ
คลิปนะครับ
เออ
คลิปโดนแชร์ออกไปเยอะๆอย่างเงี้ยเรามาเห็นอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะพี่
ก็อืมก็
<laughs> จริงเขินปะเขิน
<laughs> ผมว่าผมว่าต้องถามแฟนคลับว่าแฟนคลับรู้สึกยังไง
อืม เออเขินไหมมันส่วนตัวเรา
เออ
เขิน
เองอ่ะพอได้เห็นเออเนาะ
เขินมากครับ เขินมากแต่ก็ อ่ะก็พอให้ได้เป็นกระแสที่หน่อยหน่อย
แบบแบบนี้พองานต่อไปเราต้องเช็คดีๆเลยไหมคะว่าเออชุดนี้มันอะไรหรือเปล่า
ก็อ่ะโอเค ก็เอ่อหลังๆมาก็ก็ก็จะบอกทางสไตลิสต์ว่าขอเป็นสูทแล้วกัน
อืม <laughs> ผ้าแข็งหน่อย
ใช่ใช่อย่างอย่างมางานวันนี้ก็ถ้ามาชุดนั้นอีกก็ก็คงไม่ไหวแล้วครับ
เออให้มันดูเป็นทรงหน่อย เออ เออ